ไม่อยากให้มีปัญหาต่อไปฝากถึงผู้จัดการด้วยนะครับเอาบัตรประจำตัวประชาชน มาส่งอย่างนี้เลยนะครับหานะครับ
ไม่ถึง11 11แม่
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแข่งกีฬามื้อที่สองนะคะ
เป็นบอลมา หน้าโอ้โห
เมื่อวานนี้น้องสาวบอกว่าเขาจะแข่งกีฬา5มื้อนะคะ
ครับเป็นบอลทุ่มของ
จนถึงมื้อวันศุกร์มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะก็ยังเหลือเวลาอีก3มื้อนะคะ
ดูครับดู นักกีฬาของ
ที่จะ
วันบอก
ได้ขายน้ำขายเครื่องดื่มนะคะทุกคน
ลูก ยังไงลูก
เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมาซื้อเครื่องดื่มเป็น
ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชม
เครื่องดื่มทุกอย่างนั่นแหละค่ะเมื่อวานนี้ก็ขายดีนะคะ
ทีมยุวชน
อากาศก็ยังแดดร้อนเหมือนเดิมค่ะ
เป็นบอล
ถึงแม้ว่าจะมีลมสวยๆอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังร้อนนะคะ
ผมจะเข้าใจนะครับเมื่อกี้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ 14 ปีถอยลงมาลูกๆคุณกรมนะครับทำหน้าที่
มื้อนี้เอาน้ำแข็งลงยามมื้อเช้าแต่เช้าน่ะเต็มถัง
นะครับอย่างสุดยอดนะครับทั้งสองทีมสองฝ่าย
ตอนนี้น้ำแข็งหมดเลยค่ะทุกคน
แต่ที่แท้จริงแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น0-0กันอยู่ถึงเวลาหลังครับ
ตอนนี้นะเพิ่งจะ 10 โมงเช้าเองนะคะน้ำแข็งเบิดแล้ว
หลังจากฟุตบอลคู่นี้ผ่านไปแล้วเตรียมความพร้อมเลยครับฟุตบอลหญิงครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาเติมหรือเปล่ามาส่งอีกหรือเปล่า
นะครับเป็นคู่ที่3 ในรายการฟุตบอลหญิงของศาสตร์และก็ทีมกุฏาอยู่ในสายบี นะครับ
เมื่อดูตามสายตาแล้วก็ฟุตบอลหญิงสะอาดกับคนน่าจะมีความพร้อม
ฮ้อนค่ะบ่อยากออกไปข้างนอกเลย
ไป
น้องเบลขี่จักรยานไปกับย่าบ่
ผ่านดาวดินนนทาแม่ขึ้นโกลไม่สวยงามพันบอลตัวเล็กขึ้นหลังมา
อีหลาขี่จักรยานไปเองติ
ไปบอลอีกครั้งหนึ่งดาวดินนนทาไปเองไปผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านสวนทันทีหนีมาอยู่ในแดนของดาวดินนนทาตรงนี้
อีหลาสิขี่จักรยานไปเองติ
ออกข้างลูกออกข้างไป
อีหลาสิขี่จักรยานไปเองติ
บอลทุ่ม
ไปสานไปเล่นน้ำน้องพี่เอ
ลนลาน ตาบอดทุ่มไกลทันทีหนีไปแล้ว
เออใส่หมวกกันละ
ไม่ผ่าน
ย่าซักมาเศร้าเนี่ย
ลูกออกข้างไป
เอามาน้ำได้ล่ะ
เป็นบอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งทาง
ใส่ได้พอดีตอนนั้นงามกระดอนแห้งบ่ล่ะแบม
บอลบอ
ป๊าด เอ้ยสวยจังเลยนั่นเห็นว่ายิ้มสวยๆกับย่ากัน
บอลบอลเดี๋ยวบอลทุ่มนะครับทุ่มไกลมา
<laughs> ไป
อยู่ลำเลียงอยู่ในเขตหน้าประตูไปลูก
นางสาวอนุ
ไปค่ะทุกคนเฮาขี่จักรยานไปเล่นอ้อมบ้าน
ธิดาศรีรักษาเบอร์ 10นางสาวอริสยาทองคำปาเบอร์2นางสาวอัชราสมโคตรเบอร์3 นางสาวกสิมณีจำปาแก้ว
บ่มีเบรกด้วยนี่ โอ้ยตาย
นางสาว
เถ่าปานนี้ล่ะ โอ้ยลูกหลานก็มาหาย่อง
ลง
บ่เฒ่าพะนาเฒ่ากระดอ
เดี๋ยวครับขอเชิญ ผู้จัดการทีมศาสตร์กับท่านนะครับ
โอ้ยฝากไปเด้อ
ยุวชนครับ
พี่
เรียนเชิญ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยุวชน ผู้จัดการศาสตร์กับสุชาติครับ
โอ้
เรียนเชิญที่พิเศษนะครับ
ยเนาะเขียม
เชิญที่ประลัมพิธี
เขียมป้า คือเลิศแท้
เดี๋ยวเชียร์กันครับ
งานสร้างแต่ว่าก็ได้เงินดีเนาะ
พี่น้องครับ ท่านผู้จัดการทีม
อันนี้ก็เป็นร้านค้าของญาติพี่น้องข่อยล่ะค่ะ
ท่านพ่อผู้ใหญ่ ท่านนปตนะครับที่เราตั้งกันไว้
อันนี้นะก็เป็นร้านค้าของญาติข่อยนั่นล่ะค่ะ
ก็หลายๆทีมเหมือนกันนะครับ
เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว 30 กว่าปีแล้วนะคะเพิ่นก็เป็นร้านใหญ่โตมาก
แต่ว่าวันนี้นะครับ จะให้คณะกรรมการได้ตรวจสอบ ก่อนลงนะครับเมื่อวานนี้ก็
ซื้อ
ไม่อยากพูดนะครับใครที่เอา
มะขามเปียกน้ำนะคะทุกคนค้าขาย
จากตำบลอื่นมา ในตำบลกุดธาตุเราได้เล่น
นี่ค่ะร้านของญาติพี่น้องข่อยเพิ่นก็จะรับซื้อมะขามเปียกน้ำนะคะ
ได้สนุกสนาน นะครับ ขอให้ใช้ตัวเอง
คือร้านนี้นะก็จะมีทุกอย่างขายข้าวพร้อมซื้อข้าวพร้อมแม่นบ่
ของตำบลกุดธาตุเราครับ แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของกีฬา ฝากด้วยนะครับ
โอ้สาวซื้อข้าวแล้วซื้อแต่มะขาม
เรา อยากให้ไม่อยากให้มีปัญหา
ตอนนี้หลานสาว นางพยาบาลหลานสาวของมาดามบ้านนอกกำลังจะไปขายหมึกย่างเตาถ่านนะคะ แต่ก่อนน่ะซื้อตุลีแหละค่ะข่อยตั้งซื้อให้ว่าตุลี <laughs>
โอ้ย
แต่ว่าซื้อพ่อแม่ตั้งให้ซื้อปอมแปมแต่ว่าอาตั้งให้ซื้อว่าตุลี
โอ้ยมานะ
<laughs> ซื้อหมาน้อย <laughs> ที่ไปที่มานั่นได้จากหมาน้อยหมาน้อยน่ะเป็นตุลีตุลีเพราะหลานคนนี้ออกมาเป็นตุลีก็เลยเอิ้นตุลี <laughs> ไปขายหมึกย่างแล้วก็เบิ่งน้องเบลนั่นน่ะเด้อเพราะว่ามาเล่นน้ำน้องพี่เอว่าซั่น นั่นล่ะไปเบิ่ง
ไอพี่เอ็นย่างไปน้ำยาย
น้ำไผ่
ยายอยู่
เตี้ยสงสัยไปน้ำกันละสั่น
มาอย่างวะใส่ชาติ
สวัสดีครับ
PA หมึกย่างเตาถ่าน อร่อยน้ำจิ้มสุดยอด อายุเส้นนะ
เอาชิมเดี๋ยวย่างให้ชิมเลย ย่างให้กินเลย
จากพยาบาลสาว รามคำแหง นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต อันนี้แม่ก็เป็นตัวแซ่บตัวนี้
โอ้ย มาเส้นนี่ก็ได้
นี่ครับ เรามาชิมนี่น้ำจิ้มเรานะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดมากเลยนะครับอร่อยมาก
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
นี่
สูตรเฉพาะนะคะไม่มีขายในท้องตลาดนะคะ กินโชว์
เราเต็ม
ค่ะ ป้าดไปก่อน โอ้ย
นี่นะครับ
PA หมึกย่างนะคะทุกคนป้าด โอ้น้ำลายแตก สุดยอด
ครับ หมึกมันเด้ง
เหนียวตุบตุบ
สู้มัน
สุดยอดนะคะใครที่
สอนสูตรอยู่นะครับ
สอนทำโอ้ยเดี๋ยวมีคนอยากได้สูตรอยู่เขามาคอมเมนต์อยู่นี่เดี๋ยวจะบอกเพื่อนนะติดอันนี้ สอนทำน้ำจิ้มหมึกย่างแค่ 1,790 ได้บัตรส่วนลดคืน 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิบอกมีคนสนใจอยู่ออดปะ ย้ายก็ลืม
ข้างๆติดต่อ
ติดต่อตรงนี้นะคะนี่คือติดต่อPA หมึกย่างเตาถ่านนะคะ ไปยังเนี่ย
ล้างเท้า
จากในห้องน้ำก็ได้ มาหาแม่ค่ะบาดเนี่ย โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ตากแดด เครื่องนึงเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว นั่นล่ะ แดดปานนี้กะ อันนี้นะโอ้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  แดดคักแดดแน่ โอ้ย แตงโมหน่วยใหญ่ใส่มันเลยบ่อันนี้แต่ว่ามันก็กินได้อยู่เด้อากินดูอามดู อามดูครูอ้อย เออนั่นล่ะ
หวาน
คันซั่นนั่น อันเจ้าคือบ่มาขายน้ำสั่นคันเจ้าปลูกคันเจ้ามี
ตัวเจ๊ตัวฝาผู้กับบ่พอ
แจกตะพี่ตะน้อง
ตี้
จ้า
นั่นล่ะคือบ่นั่นยอมเอามาเมื่อนั้นก็หวานดีคือหยังเนาะแม่น้อยๆนั่นล่ะ
ไปเนี่ย มาสายบุญไปเนี่ย
เออ
ดีดี
ว่าติ แตงโมนี่ก็หวานอยู่แต่ว่ามันหน่วยใหญ่ใส่มันเลยโลมซื่อ นั่นล่ะ พากันแข่งกีฬาเมื่อยแดดแล้วมากินแตงโมแล้วก็พากันนอนเอาแรงซะก่อนแดดบดก่อนค่อยไป กินกินกิน ที่ข่อยกินบาดเนี่ย แม่กลับบ้านก่อนเด้อแม่
คือมันใส่
เนาะเอาจักรยานอัน เบสมาเอาจักรยานไปคืนเบสก่อน ครูอ้อยติเป็นคนเฮ็ดบองปลาร้า คือหอมแท้
เดี๋ยวแย่ไว้มั่วไปเลยแย่ไว้
ตายไข่บัดติ กลับบ้านก่อนฮ้อนโพด จักรยานไปให้น้องเบส
เพื่อเป็นการที่ให้สุขภาพของเรา
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เพราะว่าอย่างน้อย
ยามาแตะบ้านยาเฒ่า
จุดที่เกิดความร้อน
อีหล่าเอาหมวกมานำบ่ล่ะใส่หมวกไป
ประเทศไทยเมื่อวานนี้ในรอบ
ฮะ เอามาบอก
5 ปี
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
มีการเผาไฟเกิดขึ้นในประเทศไทยมากที่สุดในรอบ 5 ปีเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวนะครับท่านเชื่อ
ยิ้ม นอนเว้นติ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ค่ะวันนี้เขาก็มานั่งหลบแดดคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นขอต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ขอมารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกแล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู่ชีวิตนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการแข่งขันกีฬาอยู่หน้าบ้านนะคะ มื้อสิ้นสุดก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ แดดฮ้อนฮ้อนนะคะทุกคนจนว่าข่อยได้ดมยาตลอดเลยค่ะ ข่อยก็พาทุกคนน่ะได้ไปเบิ่งการขายปลาหมึกย่างของหลานสาวกับหลานเขยนะคะ ท่านใดที่สนใจต้องการที่จะหัดทำสูตรก็ ติดต่อเบอร์โทรที่ข่อยได้ถ่ายคลิปนะคะก็โทรไปคุยกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ หลานสาวข่อยก็ เคยทำคลิปแล้วนะคะว่า เคยเป็นนางพยาบาลทำงานมา หลายปีนะคะ แต่ว่าก็ต้องลาออกมาเพราะว่าอยากมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การขายปลาหมึกย่างก็ได้เงินดีนะคะทุกคน แต่ว่าจะต้องขยันนะคะ จากการสอบถาม หลานสาวนะคะ ถ้าเป็นงานแบบนี้ <coughs> นะก็จะได้เงินหลายนะคะ บางมื้อนะได้ถึงมื้อละ 5-6,000 เลยละค่ะทุกคน หักต้นทุนออกแล้วก็มีกำไร เยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น วันธรรมดา ที่บ่ได้ไปตลาดนัดนะคะ ก็จะ ได้ขายมื้อละ100-200ไม้นะคะ ก็ถือว่ารายได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงแน่ แต่ว่าถ้าได้ขายดีก็จะมีกำไรดีคือกันนะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข่อยมีข่าวเกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งมาเว้าให้ฟังนะคะ ตอนที่ข่อยอยู่บ้านนอนมาเล่นอยู่บ้านแม่นะคะ กับน้องสาวแล้วก็กับเพื่อนน้องสาวนะคะ เราก็ได้โทรมานะคะ มื้อนี้นะเราน่ะปวดหลัง เรารู้สึกบ่ดีนะคะ ว่าปวดหลังแฮงว่าซั่นค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเราน่ะไปเลื่อยไม้นำเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าฟืนอยู่ที่โรงเก็บฟืนน่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็เลยได้ไปซื้อไม้แต่ว่าต้องเลื่อยเอง เพราะว่าการไปเลื่อยเองก็จะราคาถูกกว่าเก่านะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เลาน่ะมีอาการปวดหลังแฮงนะคะ มื้อนี้เลาก็ลุกบ่ขึ้นนะคะ ข้อยก็เป็นห่วงเลานะคะ ข้อยก็เลยบอกให้เลาน่ะโทรไปหาหมอนัดให้หมอตรวจก่อนนะคะทุกคน มื้อนี้ก็เลยเอาข่าวพ่อใหญ่ฝรั่งมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าถ้าเราไปหาหมอแล้วก็คงจะดีขึ้นนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็พาทุกคนไปเบิ่งการขายปลาหมึกย่างของหลานสาวแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังว่าเลาน่ะมีอาการปวดหลังนะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย